เลยครับ
วันนี้น้องนัดได้หมูทอดนะจ๊ะ
วาง แล้วค่อยๆเคลื่อนไปยังบ่อช้าๆ
ทอดกินเอง น้ำพริกก็ทำเอง กลับมาจากโรงเรียนก็หิวข้าวหนัก
พอกุ้งเข้ามาในแหแล้ว ต้องให้ตรงกลางมีน้ำหนัก แล้วทำเป็นรูปตัวยูแล้วถอยลงมาด้านหลัง ตอนนั้นก็นำขึ้นได้ทันทีครับ บ่อเลี้ยงที่จะนำกุ้งไปสู่วันนี้มี2ที่ ถึงจะมีขนาดเล็กกว่าบ่อเลี้ยงงู แต่ว่ามีการดูแลน้ำและให้อาหารอย่างดีทำให้กุ้งเติบโตอย่างรวดเร็ว1 ปีจะส่งกุ้งออกกี่ครั้งครับเนี่ย
คือตอนนี้ก็เลี้ยงกุ้งมาตลอด1 ปีครับ ถ้าทำเยอะก็1 ปีส่ง5 ครั้งถ้าน้อยก็ส่งกุ้งแค่ 2 ครั้งครับ
ระวังลื่นครับ อย่างน้อยก็2 ครั้งนะครับ
ใช่ครับต่อปีนะครับ
ปกติก็ 5 ครั้งนะครับ
ก็ส่งแค่นั้นครับ
รายได้ดีอยู่นะ
แล้วแต่นะครับ
ระวังนะครับ
ว่าจะได้เยอะไหม
ความพิเศษของกุ้งที่จะโตในอากาศอบอุ่น ทำให้ที่เวียดนามซึ่งมีอุณหภูมิเกิน 30 องศาสามารถเลี้ยงกุ้งได้ตลอดทั้งปี
ที่เกาหลีนี่เลี้ยงกุ้งแบบเราไหมฮะ
เกาหลีนะฮะ
เกาหลีจับหรือเปล่า
กินอย่างเดียวครับ
อ๋อไม่จับเลยล่ะอ๋อทำไมทำงาน
จับมากินครับ
อ๋อ
การเลี้ยงกุ้งในเกาหลีนั้นมีทั้งเครื่องมือและสิ่งอำนวยความสะดวก
อืมอร่อย
ต้องเรียนวิธีเลี้ยงด้วยเหรอครับเนี่ย ทำไมครับ แน่นอนครับต้องเรียนด้วยนะครับ ก็มีบางคนที่ไม่ยอมสอนด้วยนะ
มันทอดอร่อยมากเลยครับ
ผู้เชี่ยวชาญคือคนที่จบเอกประมงจากมหาลัยครับเป็นคนที่มีใบรับรองนะครับคือเราสามารถทำงานโดยเชื่อใจพวกเขาได้ ถ้ามีอะไรไม่รู้ผู้เชี่ยวชาญก็จะอธิบายอย่างละเอียดหลังจากนั้นถ้าทำได้ดีก็จะมอบโบนัสให้
หมูคลุกกับอะไรทอด
คลุกกับรสดี
รสดี
กุ้งพวกนี้คุณภาพเป็นยังไงครับ ดีไหม คุณภาพดีมากเลยนะครับเพราะเป็นกุ้งที่จะขายในอนาคตก็ต้อง
โอ้โหทำไมกินข้าวใหญ่เนี่ย
ใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ
เอาวันนี้
กุ้งที่จับโดยคนงานในเมือง
เอาเงินไปเท่าไหร่20 บาทก็หมดทั้ง20
และผู้หญิง
บาทบ่
ตอนนี้
เนี่ยวันนี้ไม่ได้ออม
ก็ถูกย้ายไปยังตะกร้าสีแดงตามน้ำหนักของกุ้งครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปแค่10 บาทก็พอไม่ได้ออม วันนี้ที่โรงเรียนทำอะไรกับข้าว
ยกไปยกไป
ตอนเที่ยง
นี่นะวางเลย
อืม ผัดหมี่
ผัดหมี่
วางเลย
ก็
ใส่ถั่วงอกไหม
15 กิโลกรัมต่อ1ตะกร้า
ผัดหมี่ไม่อร่อย
บรรทุกหมดราคาที่จะส่ง
ทำไมว่าไม่อร่อย
จึงต้องทำการแยกไว้ล่วงหน้า
ไม่มีเครื่องให้ใส่บอกมีไม่มีพริกมีอะไรให้ใส่เหรอ
มันมีตับ มีพริก แต่ไม่มีน้ำปลามะนาว
กุ้งที่ตรวจสอบแล้ว
ก็ต้องกินจืดๆเด็กก็กินจืดๆ
จะล้างด้วยน้ำหนึ่งครั้ง แล้วรวบรวมในตะกร้าที่ใส่ถุง ต้องดูให้แน่ชัดว่า ตะกร้า 15
อันนี้กินเสร็จตอนเย็นเลยใช่ไหมนี่ ไม่มีคำตอบแสดงว่าต้องจัดอีกบ่
และต้องตรวจสอบว่า 15 กิโลกรัมนี้
กินข้าว มีตัวนี้นอนให้กำลังใจ <laughs> นอน กำลังใจ นายลูกยายเอาดอกไม้มาให้ พรุ่งนี้วันพระ
กุ้งในบ่อเลี้ยงนี้มีเท่าไหร่ครับ2 ตันเหรอครับ
อืมอร่อยมาก
คิดว่ามากกว่านะเนี่ย อ๋อครับเห็นเยอะอยู่นะ ทำไปครับทำไป
น่าจะลองไปทำเนาะผู้ชม
ผู้ดูแลฟาร์มที่รับผิดชอบการเลี้ยงกุ้งกับผู้ซื้อกุ้ง จะมาดูสภาพของกุ้งด้วยกันแล้วก็พูดคุย และนับจำนวนกุ้ง20,000ตะกร้าทีละตัวทีละตัว
ไข่เป็ดก็มีในตู้เย็น2 ฟองเก็บมาจากคอกนะ
หลังจากนั้นเหล่าคนงาน
ทำไมไม่ทอดกินมีไข่นั่นตัว
ก็จับกุ้งขึ้น พอใกล้สาย
ม
อุณหภูมิก็เข้าใกีล้
ไข่อะไรนะ
35 องศาแล้วครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนฝนไม่ตกเหรอครับเนี่ย
ทอดยังไม่หมดที่ไหนวันนั้นไอ้น้ำมันทอด
ร้อนจน
ไข่มดแดงอ่ะ
ไงครับ
มีไข่มดแดงทอดใส่ไอ้ซื้อชะอมมาทอด
ลมผมผิดอย่างนั้นเหรอครับเนี่ยโอ้ยตายแล้วไม่งั้นเมื่อวานมาถ่ายแล้วเนี่ยไม่ถ่ายวันนี้หรอก ถ้าฝนตกจะไม่สามารถจับ
วันนี้ว่า
จึงพูดด้วย
จะเก็บมะละกอจ้ะ ไปขายให้ร้านส้มตำ พอดีร้านส้มตำปิดจ้ะวันนี้วันจันทร์ที่บ้านมีตลาดนัดจ้ะ ว่าจะเก็บไปให้ร้านส้มตำสัก 4-5 ลูกจ้ะ พอแต่ได้ค่ากับข้าวตอนเย็นหรือไม่ก็เอาไปแลกเป็นส้มตำมา ที่บ้านมะละกอดกมากเลยจ้ะ ดกติดกันมากแล้วก็ มันติดติดกันแล้วก็บางลูกก็ใหญ่บางลูกก็เล็กจ้ะ
เออ
น้องนัดอิ่มแล้วสวัสดีครับผู้ชมก่อนสวัสดีครับก่อน